7 ลูก
โอ้โหมันธรรมดาถ้ามีถุงนี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะอ๋อถุงลมถุงลม
แม่นแล้ว ใส่ถุงไว้อ๋อ
ถุงลม
<laughs>
ถ้าเป็นถุงลม7ถุงดูถูกนะคะ
อืม
แนวกินน้ำมันครับว่าเป็นแต่ตะเกียงเท่าไหร่
<laughs> เออสันเขื่อน
เราจะนั่งปิกนิก
เออฮะใช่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 
สันเคยอย่างเจ้าเด็กกับว่านหาจะมองเดียวขอแรกที่ว่าเขาเป็นรายการ18บวกนะสิ่งที่เหลืออยู่ชีวิตนี้ก็ผีเพื่อผู้ชายค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะแพนเค้กนะฮะมาอยู่กับคนที่จะพาเราไปสัมผัสความพิเศษ
บ ครับผม ได้แล้ว
นะฮะ Next Gen แบบ Exclusive มากๆนะคะ Everest รุ่นนี้มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวเราจะไปคุยกันในรถนะฮะแนะนำตัวนิดนึงค่ะคุณพี่
ครับ สวัสดีครับผมชื่อนนท์นะครับเป็นProduct Specialist ของบริษัทฟอร์ดทีค้าเจริญนาขาเรานี่เองนะครับผมจะ อธิบายนะครับขั้นตอนอุปกรณ์เทคนิคต่างๆในตัวรถนะครับให้ได้ทราบว่าในรถเราน่ะมีอะไรบ้างนะครับผมงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันบนรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ
สุดยอดมากเลยค่ะเราจะพาไปนะในหลายสถานที่พี่นนท์จะพาเราไปอ้างแรมที่ไหนนะไปค้างอ้างแรมกันต่อที่ไหนจะดุเด็ดเผ็ดมากขนาดไหนตามมาเลยค่ะคุณผู้ชม
<laughs> โอเคครับผมตามไปเลยครับเดี๋ยวลองบนรถเลยครับ
ไปเจอกันเลยค่ะ
ครับวันนี้เราก็อยู่บนรถแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาสาวสวยนะครับของเรานะครับน้องแพนเค้กนะครับไปลองขับนะครับแล้วก็จะได้อธิบายให้น้องแพนเค้ก
ค่ะ นึกว่าเราจะพาเราไปสวรรค์นะคะขึ้นรถแล้วนะคะเราก็อยากขึ้นอย่างอื่นบ้างนะคะ
<laughs> ครับ เฮ้ยขึ้นอะไรดีครับผม
นี่ขึ้นคร่อม
<laughs>
ขึ้นคร่อมรถคุณผู้ชมคิดลึกคิดมากบรรยากาศข้างในดีหลายพี่น้องแอร์เย็นฉ่ำแล้วความพิเศษนะคะของ
เออ
Next Gen Everest Ford รุ่นใหม่อย่างเงี้ยที่เราอยากให้มาสัมผัสมาทดลองขับเพิ่นบาสิบปากว่ากับปทตาเห็นเนาะ
แม่นแล้ว
สิบตาเห็นกับปทมือค่ำสิบมือค่ำกับปทขึ้นนางเบิงจะได้เนี่ยมานางโยมมึงได้พี่น้อง
ถูกต้อง แม่นแล้ว โอ้ยลองเบิ่งแล้ว
นางโยมเบิง
<chuckles>
22ถึง24เสาร์อาทิตย์นี้บ้างมานางโยมเลยกับที่ฟอร์ดนะที่ข้าเจริญนาคานะคะความพิเศษนะไอ้นนแนะนำนิดนึงว่าหลังจากเขามาแล้วปุ๊บนี่ความพิเศษของ
ได้ครับมาเจอกันเลยครับผม แม่นแล้ว ครับ
Ford Everest นะครับเป็น Next Gen Generation ใหม่ความทันสมัยนี่ มันเป็นจังใดตั้งแต่ความปลอดภัยอันดับแรกเนาะ
แม่น
เออเขาว่าความปลอดภัยขั้นสูงเนี่ยมันเป็นจังใด
ความปลอดภัยขั้นสูงของรถนี่ก็คือ อันดับแรกเลย มากับถุงลมนิรภัย
นั่น
รถ Ford Everest เฮาให้มาทั้งเบิด7ลูกด้วยกัน
ป๊าดบ่แม่นลูกสองลูกเด้
หลาย บ่แล้ว
ผู้ลางคนก็เห็นแต่สองลูกนะฮะแต่ข้างหน้าไงสองลูกเนาะปกติเนาะอันนี้มีเจ็ดลูก
แม่น แม่นข้างหน้าสองลูกแม่นแล้วเจ็ดลูก
โอ้โหมันธรรมดาถ้ามีถุงนี่ปลอดภัยแน่นอนนะคะ
แม่นแล้ว ใส่ถุงไว้
ถุงลมถุงลมถุงลมถ้าเป็นถุงลมเจ็ดถุง
เออเออถุงลม
นอกจากนั้นแล้ว
ครับผม
เออยังมีความปลอดภัยพิเศษสุดเพิ่นมีกล้อง
แม่นกล้อง360องศา
เออ
รอบคันเลย
รอบคันเลยเพราะเดี๋ยวเฮ็ดอหย่างอยู่มุมไหนสิเห็นเบิดเลย
แม่น เห็นเบิดสุอย่างทุกซอกทุกมุม
เพราะฉะนั้น เออระหว่างท่านที่ทำกิจกรรมบนรถเนี่ยนะจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
แม่นแล้ว
นะเพิ่นละคนมักฟังเพลงเนี่ยกิจกรรมเพิ่นละคนบ่เข้าใจว่าเฮ็ดอหย่างแน่เพิ่นละคนแบบไลฟ์สดไป
แม่น สิว่ารถยมๆบ่แม่นเด้
แม่ไลฟ์สดไปได้รถพาลูกพาเต่าไปลูกเนี่ยคือ หรือว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันนี้ไหมกล้องมันจะช่วยได้
แม่นมันก็ช่วยได้
นะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้ติดกล้อง 360 องศารอบคันรถเลย
ถูกต้องแล้วแม่นแล้วครับ
นะสุดยอดพิเศษมากๆเลยทีเดียวค่ะและยังมีความพิเศษพลคนขับรถนี่มือระยะของเขาน่ะกะบ่ถืกเด้
ครับผม อ๋อ กะบ่ถืกบ่ Ford Everest เฮานี่ มีฟังก์ชันตัวหนึ่งเขาเรียกว่าระบบรักษาระยะห่างอัตโนมัติ
ค่ะ
เออเราสามารถตั้งไว้ว่าเราจะขับตามคันข้างหน้านี่ในระยะที่เท่าใดก็ได้เออ
เออ
โดยที่ว่าเฮาเนี่ยบ่ต้องเหยียบคันเร่งก็ได้
โอ้
บ่ต้องเหยียบเบรกก็ได้
เลิศ
แม่นรถมันสิขับตามข้างหน้าไปเองเลย
มันจะรักษาระยะห่าง
แม่น
เดี๋ยวพลคนว่าโอ๊ยขับมาเบิดมือก่อนปวดขาเอาขาออก
เอ เอาขาออกจากคันเร่ง
ลองเบิงคือบางทีเคยเป็นนะขับรถสินะพลคนถามว่าเพนเกขับรถเป็นบออย่าดูถูกนะคะเออแนวกินน้ำมันขับบ่เป็นแต่กระตะเกียงเท่านั้น
แม่น อ่า อืม ที่สำคัญคอนเซปต์ของ Ford เนี่ยเขาบอกว่ารถตัว generation รุ่นใหม่เนี่ย Next Gen Ranger เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
Next Gen Everest เนี่ย
ค่ะ
เขาออกแบบมาเพื่อให้สุภาพสตรีอย่างแพนเค้กนี่ขับได้ง่ายขึ้น
นี่นะท่านไหนที่ชอบรถคันใหญ่ๆ
อืม
แล้วคุณลุงคนบอกกล้าครับว่าเป็นผู้หญิงต้องขับรถคันใหญ่มันขับยาก แต่รุ่นนี้มารองรับความทันสมัยของสาวๆ เห็นบ่แนวระหว่างที่รักษาระยะห่างนี่ไม่ต้องแตะนะ
ใช่ไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยรถ
เลย
รถจะรักษาระยะห่างอัตโนมัติ
อ๋อมันจะขับเคลื่อนด้วยตัวของเขาเอง
และที่สำคัญนะ
ค่ะ
ถ้ารถคันข้างหน้าหยุด รถเฮาก็หยุดตาม
นั่นน่ะ
แม่นแล้วเขาเอิ้นระบบเนี่ยว่า
เฮ้ยมันเลิศ
stop and go
มันอัจฉริยะ
ที่สุดบอกเลยเลิศเลิศ perfect
ลดอุบัติเหตุได้เลยว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นคนที่ตกใจง่ายนะบางคนแบบรถทั้งไหนเบรกจึ๊กอะไรกับเบรกกักจังสินะ
แม่ น
และรุ่นนี้เขากะมาแล้วว่าถ้าข้างหน้าหยุดข้างหลังเรา
ข้างหลังก็หยุดตาม
เลิศ
รถหยุดให้เองเลย
เลิศมันอัจฉริยะมากคุณผู้ชม
สุดๆสุดๆบอกเลยสุดๆได้เลยครับไป
เลิศเราลองขับกันดูไหม โอเคค่ะตอนนี้เราจะขับกันไปดูนะคะ ขออนุญาตนะคะ ไม่เห็นข้างล่างเนาะเปิดแบบมือซาวหน้าซาวหลังนะคะ
เอออย่าซาวซาวปิกซาวเกียร์ผิดนะ
ด้วยความที่เป็นคนซาวยุ่งซาวใหญ่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเบรกมือลงก่อน
ไม่เพราะว่าเกียร์น่าสัมผัสมาก
เดี๋ยวเราซาวเบรกมือเอ้าก้านเบรกมือมันไม่มีแล้ว
เออเหรอ
เออมันเป็นเบรกมือไฟฟ้า
เอาขึ้นเลิศแท้
ที่สุด
คุณผู้ชมเห็นไหมแต่ละข้อเนี่ยมันเป็นความทันสมัย
เออ อืม
คือเป็นรถของ Generation Next คือ Generation หน้า Generation ใหม่
ใช่ Next ก็คือ
ที่สุดยอดนะคะถัดไปโลกโลกล้ำหน้าไปเรื่อยๆว่าต่อไปเพราะฉะนั้น Ford ของเราก็พัฒนามาสำหรับสุภาพสตรีในที่ตกใจง่ายคุณละคนนะฮะเหยียบเบรกประท่านรถทั้งหน้าจอดแล้วอันนี้คือมีระยะบอกเมื่อสักครู่แล้วมันจะหยุดเอง
เออแม่นโลกมันหมุนไปข้างหน้าเรื่อย อืม ใช่ เออ แม่นรถเบรกให้เลย
และก็เบรกมือ
เบรกมือไฟฟ้า
ไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชม
ใช่แล
เราจะไปกันได้ยังคะพี่
้ว ไปแล้วครับไปแล้วฮะ
โอเคครับไปแล้วเนาะ
ขายของเยอะไปแล้วขายของเยอะแล้ว ขายของเยอะไปแล้ว
จริงๆเขาบอกว่า เอ้า เขาบอกว่า เอานิดเดียว เอาพวกไปน้ำห้าตีนัน
เออ
เออ วันนี้เราก็มีผู้ติดตาม ไม่ใช่เรามีเราสองคนนะ เป็นพยานได้นะ จะหาว่าเราไปอะไรยังไงเนาะ
<laughs> เออเรามีคนไปด้วยอยู่
นั่นคือระบบความปลอดภัยที่เรามีระบบโอ้หลายหลายข้อที่เป็นความอัจฉริ่ยะ
แม
มีอะไรอีกไหมคะคุณพี่
สัมผัสแรกที่เขาขึ้นรถมาเลยคือหนึ่ง
ค่ะ
เป็นจุดเด่นของฟอร์ดเลยอันดับต้นๆเลยอันดับหนึ่งเลยก็คือ
ค่ะค่ะ
พวงมาลัยไฟฟ้าปรับตามความเร็ว
น่าเห็นไหมนะไม่ใช่ตามสี่แยกไฟแดงที่จะหาพวงมาลัยแบบนี้ได้นะคะ
แม่นแล้ว <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาคนละพวงเนาะ
อันนี้พวงมาลัยพวงมาลัยรถ
เอาพวงมาลัยรถ
แมนแมน
นะพวงมาลัยรถนี่คือก็
ขนาดพอดีกำ
พอดีมือ
<laughs> อ๋อโอเคครับ
นะคะ ก็จะเขาบอกถือว่า
ถือ
โอ้ยพอดีมือนะคะกำพอเหมาะมันพอดีมือเห็นไหมมันไม่ใหญ่เกินไปคือถ้าใหญ่เกินไปเราก็จะปวดมือ
แมนแล้ว เออ แมน
นะแล้วก็เขามี
แมน
ฟังก์ชันของการสัมผัสที่ไม่รื่นจนเกินไป
ใช่
คือเกาะมือดีว่าจะไปกระชับเอินมากระชับนะพี่น้องเนาะเฮ้ยมันเลิศตรงนี้แหละ
กระชับมือกระชับมือแมนแมนแล้ว เลิศมาก
ระบบพวงมาลัยอีกย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเป็นความพิเศษของรุ่นนี้เลย
ใช่ ของรุ่นนี้เลยพวงมาลัยไฟฟ้าคือจุดเด่นและเอกลักษณ์หนึ่งของ Ford เลยครับ
ค่ะ ค่ะพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยจะทำให้เราไม่เหนื่อยไม่เมื่อย
อือฮึ ใช่
คือบอต้องว่าโอ้โห สมัยก่อนเนาะบอต้องมาหมุนสวิง <laughs> บอต้องมาสาวอยู่สาวใหญ่นะ
แมนแมนแมนบ่ต้องมาสาวอันนั้นเผาเยอะเผาเยอะ แมน ที่สำคัญนะเวลาเขาจอดอยู่กับที่นะ
ค่ะ
พวงมาลัยมันจะเบามาก
เออ
พวงมาลัยมันเบามากด้วยความที่มันเป็นไฟฟ้าเนี่ยมันเบามากมันทำงานด้วยมอเตอร์มันเบา
ค่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงเราก็จะมั่นใจในการขับ่ขี่คือสะดวกแล้วก็นะไม่ใช้กำลังจนเกินไปเพราะเป็นระบบไฟฟ้า
เพราะนี้ ใช ใช่ ใช่แล้ว ผู้หญิงบอบบางแบบแพนเค้กนะจะขับง่ายเพราะพวงมาลัยมันเบา
ค่ะ โอ
และที่สำคัญนะถ้าเราขับเร็วนะ
้ ค่ะ
พวงมาลัยมันจะปรับตามความเร็วให้เราด้วย
นี่แหละที่สำคัญรุ่นนี้คือพว่งมาลัยไฟฟ้าปรับตามความเร็ว
ใช ตามความเร็วใช่
ของการขับนะคะนะ
ใช่แล้วมันจะหน่วงนะครับพวงมาลัยมันจะไม่วอกแวกไม่สายไปไม่เบานะครับอืม
ค่ะ นั่นแหละ มันเป็นเรื่องสำคัญของการขับรถเลยเพราะว่าบางทีเราขับมันไปขับเคลื่อนแล้วมันจะใช้พลังงานขับไปเบิ่งกระตุกกระติกสิเนาะ
ใช่ ใช่แล้ว แมน
บางทีถนนมันไม่รื่น มันไม่เรียบผู้หญิงเนี่ยต้องระวังเรื่องการขับรถก็จะมีแบบความพิเศษตรงนี้แหละ
ใช่ มันไม่เรียบ ใช่แล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นพวงมาลัยรุ่นนี้เหมาะมากสำหรับรถสำหรับผู้หญิงมาก เพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยว่าคุณต้องมาทดลองขับ
ใช่แล้ว
พี่น้องต้องมาทดลองขับสิบปากว่าบ่ทองมาเห็นด้วยตัวของคุณเองนะ
แมนแล้ว
22 23 24 กรกฎาคมที่ฟอร์ดนะฮะทีคะเจริญนาคา
เท่านั้น
เท่านั้นนะคะ ก่อนถึงนาคานะยูเทิร์นตรงปั๊มปตทนะ
Okay.
ใช่แล้ว
คะยูเทิร์นมาคุณจะเห็นฟอร์ดทีคะเจริญเมืองเกิ้งเลยพี่น้องขามาทดลองขับเปิงดิฉันก็อยากจับพวงมาลัยอยู่นะ
เออซามันถึงมองเด้อเธอ
เออ สาวยุ่งสาวใหญ่ไปเรื่อยนะคะเลิศที่สุดเอามีอย่างอีกดีๆปะเนี่ยบอกพี่น้องแน่
<laughs> เออ อ่า ตอนนี้กำลังให้รถมันขับแบบรักษาระยะห่างให้เฮาเบิง
เออ
โดยที่ว่า
ใช่ใช่ใช่
ผมนี่บ่ได้เหยียบคันเร่งบ่ได้เหยียบเบรกเลย
เออเห็นไหมดิฉันสังเกตแล้วดูตาดิฉันดิไม่ได้มองต่ำนะคะ
เออ เออ
มองที่เท้าของพี่นนท์นะ
<laughs> จริงไหมดูซิจริงจริงไหม
จริง ไม่ได้สัมผัสเลยเอา
เออไม่ได้เหยียบเบรกไม่ได้เหยียบคันเร่งเลย
ฉันอยากเอากล้องมาถ่ายดูคือไม่ได้เห็นเท้าพี่นนท์เลยนะพลลุงก็จิตตกใจว้ายก็ไม่ได้เหยียบรถขึ้นไปเอง
เออ เออ เออเออรถขึ้นไปเอง
มันเป็นแบบอัจฉริยะไหมล่ะ
แมนแล้ว
เนี่ยการรักษาระยะห่างเนี่ยคือ ตอนนี้ที่เราขับเคลื่อนอยู่เนี่ยไม่ได้แตะเลยไม่ได้แตะคันเร่งไม่ได้แตะเบรกเลยนะคะเท้าพี่นนท์อยู่กับนะคะพื้นนะไม่ได้แตะดิฉันสังเกตได้อันนี้
อืม ใช่แล้ว ไม่ได้แตะคันเร่งเลยใช่ อืม แล้วดูว่าตอนเนี้ยพอรถข้างหน้ามันช้าใช่ไหมรถเราช้าตาม
ใช่ จริงจริง
แล้วมันรักษาระยะห่างให้เราด้วย
เออ10 ล้ออยู่ข้างหน้าช้า เราก็ช้า
ใช่ เราก็ช้าใช่
เห็นไหมมันจะรักษาระยะห่างความปลอดภัยอันนี้คือนะฟังก์ชันพิเศษของรุ่นนี้เลย
และอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่า lane keeping
เออ
เออตัวนี้จะรักษาให้รถอยู่ในเลน
ค่ะ
โดยที่ถ้าสมมติว่าเราเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลขับรถไกลๆ
ค่ะ
เออเราเป็นเบอร์เบอร์ละถ้ารถเราไหลออกนอกเลนโดยที่เราเกิดอาการหลับในอะไรเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถมันจะค่อยๆดึงเรากลับเข้ามาในเลนเออ
เออคือเลิศแท้
เลิศบ่
เคยเห็นแต่ขับรถจะไหมตะกี้เนี่ยบางคนเนี่ยเราไม่รู้สึกตัว
เออ
เวลาเราง่วงเนี่ยมันจะเลยเลน
อืม เออพวงมาลัยมันก็จะไปเออใช่
เออ มันจะเวียงพวงมาลัยจะไป มันจะเวียงซ้ายเวียงขวา
ใช่
คนขับตามนะเอาปั่นมูลลอยน้ำ
แมนแต่นี่บ่ต้องห่วงเลยรถอยู่ในเลนเลยนี่
เออ มันจะบังคับให้เราอยู่ในเลนฟังก์ชันนี้เรียกว่าอะไรนะภาษาอังกฤษ
แมนมันจะบังคับถูกต้อง เรียกว่า lane keeping
lane keeping เพราะฉะนั้นเขาจะเข้ามาอยู่ในกรอบของเลนที่เราวิ่ง
อืม แมนแล้ว
นะคะ โดยไม่ออกนอกลู่ว่าถ้าไป
แมนแล้ว
นี่มันเป็นแรกการนอกลู่ได้นี่นะคะมันแรกการอยู่ในลู่ได้นี่
<laughs>
มันเลิศตรงนี้แหละฟังก์ชันพิเศษที่พูดมานี่หลายข้อที่เป็นความฟังก์ชันทันสมัยนะ
เออ อืมแมน หรือ อีกนิดนึง
ค่ะ
ถ้าเขาจะ แซงขวาโดยที่เราไม่เปิดไฟเลี้ยว
ค่ะ เออ
พวงมาลัยจะส่งสัญญาณเตือนว่าเราไม่เปิดไฟเลี้ยวพวงมาลัยจะแข็งๆนะจะสั่นแจ้งว่าคุณจะออกนอกเลนโดยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว
โอ้ นั่นล่ะ อ้า อุ๊ยนี่หลายคนเคยเป็นนะคะเคยจนรถข้างหลังบอกว่า
อืม อืม
ไฟเลี้ยวเด็บซื้อเอาบ่คือจังไหนหรือว่าขอมาจังซี่นะคือว่าเปิดแน่สินะ
<laughs> เออ ไฟเลี้ยวบ่แถมมาให้บ่หรือจังได
เออว่าแถมมาให้บ่บ่ซื้อมาตีจังซี่นะคนเราก็ด่าเขาอีกนะอันนี้ก็จะเตือนเราว่าถ้าพวงมาลัยแข็งๆงึกๆเนี่ยนะฮะ
เออแมน แมนแล้ว นี่เห็นบ่พอรถสิบล้อลบไปแล้วความเร็วเขาจะกลับขึ้นมาเลย
เออ ค่ะ เออเลิศเลิศ
ผมกับบ่ทันได้เหยียบเบรกเด้
ถ้า จริง ๆด้วย
คันเร่งก็บ่ได้เหยียบ
ไม่ได้เหยียบเบรกเท้าพี่นนท์ไม่ได้อยู่ในนะคันเร่งนะ
เออนี่ นี่ถ้ายกขึ้นมาได้จะยกขึ้นมาเราได้เนี่ย
อย่าขนาดนั้นเลยดีกว่า อันนี้เป็นเรื่องจริงสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลองขับขี่ดู
อืม
เพราะฉะนั้นลองมาได้เลยครับพี่น้องบาแพนเคกับไอโน่นในบอจริงบอ
แมน แมน อืม
นะถ้าสังเกตว่าเราจะเลี้ยวขวาโดยที่เราไม่ตีไฟเลี้ยวเขาจะมีสัญญาณเตือนที่พวงมาลัย
แม่เขาจะมีใช่แล้ว
มันจะหนักมันจะแข็งงึกๆนะ
มันจะแข็งงึกๆเลยมันจะงึกงึกงึกเออ
นะ แข็ง มันจะเตือนเรามันจะนวงนวงมันจะนวงนวงเพราะฉะนั้นหลายคนจะสงสัยว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมันดีจริง
พวงมาลัยเด้พวงมาลัยเด้ เออมันจะนวงนวง
เพราะฉะนั้นต้องมาลองขับดูครับเพราะหลายคนเคยเป็นว่าจะเลี้ยวขวาแล้วไม่ลืมไปลืมบางคนบ่ลืมดอกแต่บางคนนี่ลืมไง
ใช่ แม่แม่อ่า
ลืมตีไฟเลี้ยว เขาก็จะเตือนเราด้วยในระบบความปลอดภัยอุ้ยหลายข้อที่
แม่ เห็นบ่นี่พวงมาลัยดึงกลับมาแล้ว
เห็นไหมเออ
เออเห็นบ่พวงมาลัยดึงกลับมาแล้ว
สุดยอดมาก
อืม
สุดยอดจริง ๆ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในส่วนของอัจฉริยะนะความเป็นของเทคโนโลยีเนี่ย
อือฮึ
คันนี้หลายคนเคยเห็นโฆษณาแล้ว
ใช่แล้ว
มาลองดูนะอัจฉริยะยังไงบ้าง
อือฮึ
หลายคนว่ามันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถืออย่าง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ
มันสามารถสั่งสตาร์ทรถได้จากโทรศัพท์มือถือที่ใดก็ได้บนโลกใบนี้
นั่น
แม่น
เชื่อมต่อกับมือถือพี่น้องก็คือเหมือนกับเราไปจอดเอาไว้ไปธุระเสร็จแล้วโอ้ยเข้าไปรถตอนนี้มันก็ไม่มีแอร์เย็น
แม่นแล้ว แม่น แม่นเขาสั่งสตาร์ทรถเลย
สตาร์ทรถไปก่อน
แม่น
สตาร์ทไว้แล้วเปิดแอร์ไว้
เปิดแอร์ไว้เลย
3-5 นาทีแล้วคุณค่อยก้าวขึ้นรถไป
แม่น
นั่นมันเลิศคือสตาร์ทด้วยโทรศัพท์มือถือ
ใช่แล้ว
สั่งสตาร์ทนอกรถได้เลย
ได้เลยสามารถปลดล็อกปลดล็อกหรือสั่งล็อกรถได้เลย
นะ ค่ะ
อืม
นะเป็นความพิเศษจริง ๆ ของนี่ Next Gen Everest Ford รุ่นนี้พี่น้องต้องมาสัมผัสความทันสมัย
อืม ใช่แล้ว
นอกจากนั้น
ครับผม
เขามีแท่นชาร์จแบบไร้สาย
ใช่แบบ wireless เลยแบบ wireless เลย
เลิศ
เลิศมาก
บ่ต้องเอาสายมาพันหนาพันขาพันตัว
แม่นแล้ว
บ่ต้องมี
บ่ต้องมาพันยุ่งยากอย่างอยู่แถวนี้
คือเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะที่ชาร์จแบบไร้สาย
แม่
นะครับพี่น้องความทันสมัยยิ่งใหญ่มากๆระบบนี้ นอกจากนั้นแล้วเรื่องของผู้หญิงนะก็เข้าหาผู้หญิงนั่นแหละ การขับการจอดเนี่ยเขาจะมีแบบเราพูดแบบเคยแต่มีกล้องหลัง
จ้ะ มีกล้องหลัง
จอดต่อซอง
ใช่
รุ่นนี้ก็มีข้างหน้าด้วย
ใช่ มีกล้องหน้ากล้องหลังให้
เอ อนะเวลาจะจอดข้างหน้ามันตรงซองบอ
แม่น
ข้างหลังมันตรงซองหรือไม่อย่างเงี้ยนะคะต่อไปเนี่ยเราจะไม่ต้องกังวลอีกแล้วนะคะ
แม่นแล้ว โอเค แล้วในเอเวอเรสต์รุ่นตัว Bi-Turbo ขับเคลื่อน4ล้อ
ค่ะ
เรามีระบบช่วยถอยจอดอัจฉริยะ
เป็นยังไงอ้าย
มันสามารถถอยจอดเข้าในถอยจอดเทียบด้านข้างให้เราได้
เออ
ถอยจอดเข้าซองให้เราได้
ค่ะ
ถอยออกจากซองให้เราได้ โดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยเลย
ป้า
เราไม่ต้องเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังเลย เราไม่ต้องเหยียบเบรกเหยียบคันเร่งเลย เรากดปุ่มปุ่มเดียว
เขาจะทำการขับเคลื่อนเข้าซองเลย
เขาจะทำงาน ใช่แล้ว
โอ้ยเลิศพี่น้อง เคยเห็นบอมันจะเคยเห็นแต่ในโฆษณาเนาะเคยเห็นแต่แบบเหมาะกับผู้หญิงมาก
เหมาะกับผู้หญิงบ่
คือเป็นความอัจฉริยะที่ทันสมัย ผู้หญิงไม่ต้องแตะพวงมาลัยไม่ต้องเหยียบไม่ต้องกะระยะเบื้องหน้าเบื้องหลังงวกซ้ายงวกขวา
แม่ ใช่ บ่ต้อง
บ่ต้องแค่กดปุ่มจอดเข้าซองรถก็จะทำการจอดให้เราอัจฉริยะ
รถ ใช่แล้ว ก็จะถอยเข้าให้เลย
เลิศมากอันนี้เป็นความพิเศษนะคะเป็นความพิเศษที่ไม่เคยเกิดขึ้นในระบบยานยนต์นะคะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วฮะ
นะรุ่นนี้เท่านั้นค่ะนะ
ใช่แล้ว
Next Gen Everest
Everest
Ford เท่านั้น
ใช่แล้ว
คุณต้องมาสัมผัสบอกอยู่นี่แห่งพี่น้องมาเบิ่งเดี๋ยวว่าสิบปากลากบทอตาเห็นสิบตาเห็นกับบทอไม่เหยียบมานั่งไม่โยมเบิงรุ่นนี้เท่านั้นนะคะ ฝากไว้ด้วยกันแล้วกันกับความทันสมัย นอกจากนั้นแล้วนะวันนี้ถ้าอากาศดีๆเนี่ยเราน่าจะเปิดข้างบนได้เนาะ
จ้ะ อ๋อเปิดได้
เออเราจะเปิดได้ คือรุ่นนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งกับคุณผู้ชมค่ะมันความทันสมัยหรูหราสำหรับสุภาพสตรียังไง หรือว่าผู้ชายก็ได้ เหมือนกับคนทันสมัยอ่ะเขาเรียกว่าเหมาะกับคนรุ่นใหม่ว่างั้นเถอะแต่ความทันสมัยหรูหรานะข้างบนเนี่ยมันเปิดได้ด้วยพี่น้อง
อือฮึ เปิดได้
เออ เปิดออกแล้วแบบเป็นแบบว่าให้เห็นข้างบน
อืม
คือหรูหรามากนะคะ ท้ายเปิดเปลี่ยนอัตโนมัติ
ใช่เดี๋ยวเปิดให้ดู
เออเห็นไหมเปิดเดี๋ยวพี่นนท์เปิดให้ดูกล้องน่าจะเห็นเนาะวันนั้นน่ะเห็นไหมมันไหลยืดๆไหลไปแล้วพี่น้องไหลยืดยืดเห็นไหม เดี๋ยวมันเปิดได้ มันเปิดได้นั่น
หลังคาแบบ panoramic moonroof
เออเขาเอิ้นมาอย่างกอบ panoramic
Moonroof
moonroof นะคะหรูหราเคยเห็นแต่รถหรูๆ
ใช่แล้ว อืมฮึ
นะที่นะใฝ่ฝันแต่วันนี้ฟอร์ดเรานำความหรูหรามาให้ทุกคนได้สัมผัสกับรุ่นนี้นะคะ
ใช่แล้ว
Next Gen Everest มีรุ่นนี้เปิดหลังคาไหลยวดยวดได้
<laughs>
ไหลยวดยวดพี่น้องแล้วแบบเห็นโปร่งไหมมันโปร่งเห็นข้างบนได้
เดี๋ยวกระบังเทือกตรงเดี๋ยวฉันเปิดอันกระจกให้
จริงๆเปิดกระจกแล้วโผล่หัวเข้าไปได้
เออแล้วโผล่หัวขึ้นไปเลย
มันเลิศตรงนี้แหละ แต่อย่าเพิ่งนะคะตอนนี้ฝนมันหย่อยอยู่นะคะ ฝนมันหย่อยอยู่นะคะคุณพี่ขา
<laughs> ได้ครับ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยความกว้างใหญ่คือนะเบาะสามเป็นระบบพับไฟฟ้านะ
ใช่แล้วพับไฟฟ้าใช่
ข้างหลังเนี่ย พับไฟฟ้านะ
เราพับเรียบได้เลย
ค่ะนอนได้เลย
นอนได้เลยเราทำกิจกรรมอะไรก็ได้
นั่นนะอย่างแน่อย่างเช่น
เออสันเขื่อน
เราจะนั่งปิกนิก
เออฮะใช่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 
สันเคยอย่างเจ้าเด็กกับว่าหาจะมองเดียวเขาได้สิว่าเขาเป็นรายการ18 บวกนะคนที่ชอบนะไปแคมปิ้งนะหรือออกนอกสถานที่นะเราสามารถที่จะพับเบาะที่จะนั่งทานข้าวปิ้งย่างกันอะไรเงี้ยแล้วก็วางของเป็นปิกนิกได้นะคะนอกสถานที่โดยรถคันนี้ก็นะเบาะสามพับไฟฟ้าเรียบนอนก็ได้ไหม
อืมแมน แมน อือฮึ ได้แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วนอนก็ได้
คือพื้นมันไม่แบบมันสามารถที่จะนอนได้คุณผู้ชมหานั่งสะดวกนะ
เออ ใช่แล้ว
สุดยอดมากเลยทีเดียว
แต่ว่านอนสี่คนกับจีเอืออันนั้นจังนอน
นอนสี่คนก็อาจจะอึดอัดนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นต้องนอนสองคน
เออครับ นอนสองคนได้
นะพอดีพลิกไปพลิกมาแต่ถ้านอนสี่เนี่ยอาจจะอึดอัดนิดนึงนะคุณผู้ชมนะคะ
เออใช่
อะไรก็ไม่รู้พี่นนท์ที่พาฉันไปเรื่องเดียวเท่านั้นฉันคิดไปเองหรือเปล่า
ไม่ไม่คิดไปเองเออคิดไปเองคิดไปเอง
อ๋อไม่คิดได้ฉันคิดไปเองนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่บางส่วนเท่านั้นที่เราพูดถึงกับนะ Next Gen Everest
ใช่แล้ว
Ford นะคะรุ่นใหม่ของเรามาวันนี้นะมาสัมผัสกันได้แล้วนะฮะเชิญชวนพี่น้องชาวอุดรและจังหวัดใกล้เคียงแวะมาอุดรก็แวะมาสัมผัสกันได้ทดลองขับลงทะเบียนรับของที่ระลึกค่ะที่ Ford ทีฆเจริญสาขานาคาถนนมิตรภาพอุดรหนองคาย
ใช่แล้วครับ
นะยังไม่ถึงนาคานะคะยูเทิร์นตรงปั๊มนะคะและจะเห็น Ford ของเราอยู่สาขานาคามาทดลองขับได้ฟรีนะคะลงทะเบียนรับของที่ระลึกค่ะและมาสัมผัสกันจองปุ๊บมีของเยอะแยะมากมาย
ใช่
ให้คุณผู้ชมนะคะพี่น้องบ้านเฮามาสัมผัสกับความทันสมัยเราเป็นคนรุ่นใหม่นะคะกับความล้ำหน้านวัตกรรมยานยนต์ที่คุณต้องมาสัมผัสกับนะ Ford Everest นะเป็น
ใช่แล้ว
gen ใหม่นะฮะเป็น next gen จริงๆนะคะกับรุ่นนี้ฝากไว้ด้วยกันแล้วกัน
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าคนขับวันนี้หล่อมาก
ครับ สุดๆขอบคุณครับ
นะดิฉันวันนี้ขอนัดผิดนัดนิดนึงก็เลยบอกพี่นนท์ว่าจะขอให้ตัวเองไถ่โทษด้วยการบอกว่าคืนนี้จะขออยู่ปฏิบัติพัดวีตลอดทั้งคืนนะคะเราแบบว่ายันฟ้าสาง
เออ ยังไงฮะ ครับ <laughs> ได้ฮะ เอ้ยได้เลยฮะ สู้ไหม
อันนี้หล่อทะลุแมส
เออ
คือนายันหว่างกันไปเลยนะคะคุณผู้ชมนะคะแล้วก็
ยันวางกันไปเลยครับ แน่
ต้องขอโทษที่มาช้าแพนเค้กขอน้อมรับผิดนะคะขอปฏิบัติพี่นนท์ยันหว่างนะคะวันนี้นะคะ
ยันวางนะฮะ
สู้ค่ะ
สู้ๆครับ
เพื่อผู้ชายเราต้องสู้นะคะสิ่งที่เหลืออยู่ชีวิตนี้ก็พีเพื่อผู้ชายค่ะนะคะ
อืม
อย่าลืมมาแล้วกันนะคะ
<laughs>
มาหาข้อมูลเนี่ยคือแน่นมากนะพี่นนท์นี่แน่นมากนะคุณผู้ชมค่ะก็แน่นทั้งข้อมูลเรื่องของรถ
ใช่แล้วครับครับผม เนื้อแน่นอะไรอีก
แน่นทั้งตัวนะครับพวงมาลัยน่าจับมากนะคะ รุ่นนี้นะคะแบบว่า
เออ อืม
พิเศษมากเหมาะมือนะคะเป็นรุ่นเหมาะมือพอดีแล้วก็เป็นระบบไฟฟ้าสำหรับสุภาพสตรีนะขับง่ายๆถึงจะเป็นคันใหญ่นะหลายคนกังวลใจไงผู้หญิงขับรถคันใหญ่แบบเฮ้ยมันจะไหวเหรอเธอมันจะบอกโอ้โหรุ่นนี้สบายมากคือมีความทันสมัยแอร์เย็นฉ่ำจนฉันแบบว่าสั่นแล้วนี่
ใช่แล้ว ใช่แล้ว อืม โอ้ย ง่ายสบาย ใช่แล้ว หนาวแล้วใช่ไหมอืม
ฉันเริ่มหนาวแล้วว่ะ
ต้องได้ไออุ่นนะ
เออสั่นแล้วเนี่ย
เออ
สั่นสู้เลยเนี่ย
รถเราคันใหญ่นะแต่ว่าเซ็นเซอร์เรารอบคัน
นะ
เออใช่แล้ว
จะรอบการที่ฉันชอบทำอะไรไม่ได้เพราะว่ากล้องมันติดรอบคันอ่ะ360 องศาเธอ
<laughs> เห็นทุกมุมด้วยนะจะบอกให้อืม
เห็นทุกมุมด้วยนะ ทำอะไรไม่ได้เลย
มีหนำซ้ำนะ
นะจะจับนะพวงมาลัยจะจับนะฮะคันเร่งนี่ไม่ได้นะเธอนะจะจับเกียร์นี่ก็ต้องระวังนะ
อืม ถ้ามุมไหนไม่ชัดนะเราแตะไปที่มุมนั้นนะมันจะขยายขึ้นมาอีก
อ๋อเหรอ
ใช่
เลิศ
อืมนั่นแหละ
ขยายไหมลองจับโอ้ใหญ่อยู่นะ
โอ้ยได้อยู่
นี่
อืม
พูดถึงว่าแบบนี้
59เท่านั้นเฮ้ย
เกียร์
ไม่เกียร์10 speed นะเนี่ย
สิมันดีมันเลิศอันนี้ก็เป็นออโต้ด้วยนะคะคุณผู้ชม
โอเค ใช่แล้วเกียร์ออโต้10 speed นะครับ
10 speed
ใช่แล้ว
นะเห็นไหมเธอมัน
อืม
speed ได้ดังใจ
เสร็จแล้วแล้วก็เป็นเกียร์อัจฉริยะนะครับ
นะคะ ค่ะ
เกียร์สามารถโดดขึ้นโดดลงได้นะครับอาจจะ1 2 3
โอ
7 8อะไรอย่างนี้ไปก็ได้เหมือนกันใช่เพื่อความ
้
smooth ในการขับมันจะไม่รู้สึกว่าโดนรถโดนกระชากจนเกินไป
เข้าที่นั่งมาเนี่ยนิ่มมาก
ครับนิ่มไหม
นิ่มมาก
ไม่เหมือนรถไม่รู้สึกเลยว่ารถเปลี่ยนเกียร์
ไม่รู้สึกว่าเปลี่ยนไม่รู้สึกว่าการขับเคลื่อนเนี่ยนะเกิดความขัดข้องใดๆคือไม่ขัดจังหวะในการนั่ง
ใช่แล้ว ใช่แล้ว
นิ่มมากถามคนข้างหลังนิ่มไหมลูก
นิ่มครับ
การันตีได้นะลูกเราบอกนิ่มมากเหมือนกันเพราะเหมือนกับเรานั่งรถ
อืม
แล้วมีคนขับแบบลอยไปแบบว่าโอ๊ยเธอ
อืม
มันนิ่มนะ
นิ่ม
น่านั่งมาก
ใช่แล้ว
น่านั่งใช่ไหม
ใช่แล้ว
เห็นด้วยไหม
เห็นด้วยจะหลับแล้วนะเนี่ย
ต้องนั่ง ต้องมานั่งนะคะ ผู้ชายน่านั่งมาก ขับรถให้เราน่านั่งเห็นไหมพอเขาจอดเขาส่องแล้วก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้พิเศษมากๆค่ะตอนนี้เราขับมาถึงโชว์รูมแล้วต้องขอบคุณพี่นนท์นะคะที่ให้แพนเค้กได้มา
เออ รถเบรกเองนะครับ
เห็นไหม ไม่ต้องเหยียบเบรก
ถ้ามันจะชนอะไรมันจะเบรกเองใช่
สัญญาณเตือน
อือฮึแต่มันจะเบรกแรงนิดนึงแค่นั้นเอง
คุณผู้ชมครับ เราหลายคนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ชินกับการกะระยะ
อือฮึ ใช่
หรือเป็นคนที่ตกใจขี้ตกใจบ่อยๆเนี่ยระบบรถเขาจะเตือนเรา
อืม ใช่แล้ว
นะแม้แต่การชนด้านหลังเขาก็จะเบรกอัตโนมัติที่เราไม่ต้องเหยียบเบรกนะกะระยะด้านหน้านะรถจะผ่อนเองตามธรรมชาติคือระยะของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นรุ่นนี้มีอะไรดีๆเยอะแยะมากมายที่เราคุยกันฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะคะ
ใช่ เขาจะเบรกให้เลย อือฮึ ครับผม
23 24เหลืออีก2วันนะมาทดลองขับที่ฟอร์ดทีฆเจริญนะสาขานาข่าถนนมิตรภาพอุดรหนองคายแวะมาได้แพนเค้กขอบคุณพี่นนท์มากนะคะที่
ครับขอบคุณเช่นกันครับผมคุณแพนเค้ก
ขับรถนั่งแบบสบายๆจะฝันถึงคืนนี้เราจะไปกันต่อคุณผู้ชมคะหมดเวลาแค่นี้แล้วเราจะไปกันต่อกับพี่นนท์ขออนุญาตไถ่บาปไถ่โทษอยู่ทั้งคืนแบบยันวางนะคะลากันไปก่อนนะคะขอบคุณฟอร์ดทีฆเจริญนาข่ามาสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ โอเค
สูถ้าบอกหลายอยู่เด้ แล้วเปิดจังเลยปะนี่
อ๋อที่เปิดมันน่ารัก